สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเทยหลงป่า กับดิฉัน พิมนาราสิริโสภาอมราวัฒนานุกูลค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ชุมชน พัฒนาริมคลองบ้านป่าค่ะ ค่ะ ซึ่งชุมชนนี้นะคะตั้งอยู่ที่เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครค่ะ ชุมชนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นชุมชนดีวิถีพอเพียงอีกหนึ่งชุมชนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ วิถีธรรมชาติในชุมชนค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว let's go ค่ะ ซึ่งชุมชนนี้นะคะก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ ซึ่งเราจะพามาพบกับสัตว์ค่ะ ซึ่งสัตว์ในชุมชนของเราเริ่มเลยก็คือห่านค่ะ ห่านก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจของชุมชนเราที่มีความน่ารัก แล้วก็ friendly มากๆเลย เดี๋ยวมาคุยกับห่านกันนะคะ ตัวเอง ตัวเองเขาขอถ่ายรูปด้วยหน่อย เฮ้ยอย่าหนีเขาดิ นี่นะคะห่าน อุ้ย นอกจากชุมชนของเรานะคะ จะมีห่านแล้วก็ยังมีสัตว์อีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น ม้า ไก่แจ้ แล้วก็ไก่ต๊อกนั่นเอง ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดนะคะ ก็หาดูได้ยากแล้ว แล้วก็ดูน่ารักมากๆเลย ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปชมใกล้ๆกันดีกว่า หลังจากที่เรานะคะได้ไปชมธรรมชาติในชุมชน แล้วก็สัตว์ต่างๆในชุมชนแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอฝากให้กับท่านผู้ชมนะคะ ร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาติ สืบสานต่อไปให้มันคงอยู่อย่างยาวนานค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันพิมนาราสิริโสภาอมราวัฒนานุกูล ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ได้ว่ะ กล้องไปกลัวอะไรอ่ะ ล้างเท้าเฉย
มันไม่ใช่วันนี้เว้ย
มันก็แบบไม่เหมาะสมปะวะ